ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ บอลรับพนันเสียงแตกยกลิเวอร์พูลเป็นแค่เต็ง2แชมป์พรีเมียร์ลีกปีหน้า ร้านผูเมืองผู้ดียังไม่เชื่อใจในศักยภาพของหงส์แดงลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะครองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ก็ตามหลังชูให้เป็นเพียงแค่เต็ง2ที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีหน้าเท่านั้น บริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายหลายแห่งในประเทศอังกฤษยกให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2020-2021 ขณะที่ลิเวอร์พูลแชมป์ในฤดูกาลนี้นั้นเป็นแค่เต็ง2ถึงแม้เพิ่งจะคว้าแชมป์ได้ก็ตาม แลดโบรกบริษัทรับพนันเมืองผู้ดีอังกฤษออกราคาให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ที่แทง5จ่าย6ไม่รวมทุนส่วนหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นอยู่ที่อัตราแทง8จ่าย11ไม่รวมทุนขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนั้นเป็นเต็ง3ร่วมกันที่ราคาแทง1จ่าย12ไม่รวมทุน โดยอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2020-2021 ของแลดโบรกเป็นดังนี้อันดับ1แมนเชสเตอร์ซิตี้แทง5จ่าย6ไม่รวมทุนอันดับ2ลิเวอร์พูลแทง8จ่าย11ไม่รวมทุนอันดับ3เชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทง1จ่าย12ไม่รวมทุนอันดับ5ท็อตแนมฮอตสเปอร์แทง1จ่าย33ไม่รวมทุนอันดับ6อาร์เซนอลแทง1จ่าย50ไม่รวมทุนอันดับ7วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแทง1จ่าย100ไม่รวมทุนอันดับ9เลสเตอร์ซิตี้แทง1จ่าย250ไม่รวมทุนและอันดับ10เอเวอร์ตันแทง1จ่าย500ไม่รวมทุน ส่วนทางด้านของสกายเบทอีกหนึ่งบอลรับพนันถูกกฎหมายของเมืองผู้ดีได้ปล่อยเรทแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าออกมาเช่นกันโดยยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็ง4เป็นรองทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซี โดยลิเวอร์พูลนั้นเพิ่งจะประกาศศักดาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาหมาดๆหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปแพ้เชลซี 1-2 ทำให้ทีมของเป๊ป กาเดโอลาไล่ตามจ่าฝูงไม่ทันแล้วจาก7นัดที่เหลืออยู่โดยถือเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยแรกของลิเวอร์พูลในรอบ30ปี หลังจากที่ได้แชมป์ลีกสูงสุดครั้งสุดท้ายของพวกเขาต้องย้อนไปถึงปี 1989-1990 ขณะที่ยังเป็นดิวิชั่น 1 อยู่เลย ล่าสุดสกายเบทได้เปิดการเดิมพันของฤดูกาล 2020-2021 ออกมาด้วยเช่นกันโดยทีมของเจอร์เก้นคล็อปคือเต็งหนึ่งสำหรับการป้องกันแชมป์ที่ราคาแทง11จ่าย10ไม่รวมทุนขณะที่เรือใบสีฟ้าตามมาเป็นเต็ง2ที่ราคาแทง4จ่าย5ไม่รวมทุนซึ่งความแตกต่างของทั้งสองทีมก็คือ 7% ในแง่ของความเป็นไปได้ ส่วนอีกหนึ่งขวัญใจมหาชนที่ทำผลงานได้ดีในช่วงท้ายฤดูกาลอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น ยืนอยู่ในอันดับเต็ง 4 ด้วยราคาแทง1จ่าย25 ไม่รวมทุน โดยเป็นรองเชลซี แต่ก็เหนือกว่าทั้งสเปอร์และอาร์เซนอล โดยอัตราต่อรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2020-2021 ของ Sky Bet มีดังนี้ ลิเวอร์พูลแทง 11 จ่าย 10 ไม่รวมทุน แมนเชสเตอร์ซิตี้แทง 4 จ่าย 5 ไม่รวมทุน เชลซีแทง 1 จ่าย 14 ไม่รวมทุน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทง 1 จ่าย 25 ไม่รวมทุน สเปอร์แทง 1 จ่าย 40 ไม่รวมทุน อาร์เซนอลแทง 1 จ่าย 50 ไม่รวมทุน เลสเตอร์ซิตี้แทง 1 จ่าย 50 ไม่รวมทุน และวูฟแฮมตันวันเดอร์แทง 1 จ่าย 80 ไม่รวมทุนครับ เปิดโปรแกรมการแข่งขัน 7 นัดสุดท้ายของลิเวอร์พูลมีลุ้นจะสร้างสถิติอะไรได้เพิ่มอีกหรือไม่ ถึงแม้ว่าจะการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองได้เรียบร้อยแล้ว แต่ขุนพลหงส์แดงก็ยังคงมีแรงจูงใจให้ลุยต่อเต็มที่ เพื่อที่จะสร้างสถิติขึ้นมาใหม่อีกหลายอย่าง อย่างที่ทราบกันดีว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้น จองตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนแล้ว ถึงแม้จะยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 7 นัดก็ตาม ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันของลิเวอร์พูลใน 7 นัดที่เหลือประกอบไปด้วย วันพฤหัสที่ 2 กรกฎาคม ออกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ วันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคม เปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์พยองแอสตันวิลล่า วันที่ 8 กรกฎาคม บุกไปเยือนไบรตัน วันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคม เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ วันพุธที่ 15 กรกฎาคม บุกไปเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล วันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคม เปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซี และวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม บุกไปเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด อย่างไรก็ตาม เชื่อว่าเจอร์เกนคล็อปนั้น จะยังคงกำชับให้ลูกทีมรักษาฟอร์มเก่ง และเดินหน้าเก็บชัยชนะต่อไปเรื่อยๆ ตามแนวทางและปรัชญาการเล่นของกุนซือสไตล์เฮฟวี่เมทัลรายนี้ ที่จะคอยปลุกเร้าลูกทีมให้ใส่เต็มที่ตลอดทุกนัด และที่สำคัญในช่วง 7 นัดที่เหลือนี้ ยังมีความสำคัญขึ้นไปอีก ตรงที่เหล่าขุนพลของหงส์แดงนั้น จะสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาให้เหล่าเดอะคอปได้สะใจกันอีก นอกเหนือจากแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้เฮกันไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยสถิติที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสจะสร้างขึ้นมาใหม่มีดังนี้ ชนะในบ้านมากที่สุด เก็บชัยชนะได้มากที่สุด คว้าชัยชนะนอกบ้านมากที่สุด เก็บแต้มได้มากที่สุด และคว้าแชมป์ด้วยแต้มที่ห่างจากทีมอันดับที่ 2 ห่างมากที่สุดครับ แฟนหงส์ใจเย็นๆ เจอเก้นคล็อปยอมรับมันคงจะเป็นไปได้ยากกับการเก็บ100แต้มในฤดูกาลนี้ เจอเก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลโยนแรงกดดันทิ้งทันที หลังจากที่ถูกยิงคำถามเรื่องของการทำแต้มแตะ100คะแนนในฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวระบุว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆในตอนนี้ เพราะทีมต้องลงแข่งกันแบบถี่ยิบ แต่ยืนยันจะพยายามให้แข้งหงแดงทำผลงานให้ดีที่สุด เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีของลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2019-2020 ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบาก ในตอนนี้ที่พวกเขาจะจบฤดูกาลด้วยการมีแต้มถึง 100 คะแนน หลังจากที่ผ่านไปแล้ว 31 เกม ทัพหงส์แดงกวาดแต้มไปได้ถึง 86 คะแนนเข้าไปแล้ว เดอะเรดสิ้นสุด 30 ปีในการรอคอยแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดี เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปพ่ายแพ้ต่อสิงโตน้ำเงินครามเชลซี 1-2 โดยเป้าหมายต่อไปของลิเวอร์พูลก็คือการลุ้นทำสถิติแต้มแตะ 100 คะแนนให้ได้จาก 7 แมตช์ที่เหลืออยู่ โดยเป๊ป กาเดโอลาเคยนำแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ลีกพร้อมกับเก็บคะแนนไปถึง 100 แต้มเมื่อฤดูกาล 2017-2018 ขณะที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเรือใบสีฟ้าครองแชมป์ได้ด้วยการเก็บ 98 แต้มเฉือนหงแดงไปเพียง 1 คะแนนเท่านั้น อย่างไรก็ตามสำหรับเจอเก้นคล็อปแล้ว การจะสร้างสถิติดังกล่าวไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย มันฟังดูดีนะกับการเก็บแต้มมากมายขนาดนั้น แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้ไหม เพราะ 6 จาก 7 เกมที่เราต้องลงเล่นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ พวกเราจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะมาก และพวกเราจะต้องมีโชคด้วย ถ้านักเตะได้รับบาดเจ็บ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้เล่นอีกใน 5 หรือ 6 เกมถัดไป นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงอยากจะได้แชมป์เมื่อคืนนี้ และไม่ต้องลงสนามอีกเลย ผมไม่อยากจะรอนาน นี่จะเป็นงานที่หินที่สุดสำหรับพวกเรา การพบกับคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตามมาด้วยแอสตันวิลล่าที่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้น จากนั้นก็ไบรตัน เบอร์ลี่ อาร์เซนอล เชลซี และนิวคาสเซิล พวกเขาทั้งหมดพยายามต่อสู้เพื่อพื้นที่ยุโรป หรืออยู่รอดต่อไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่แน่นอนว่าพวกเราจะพยายาม และให้ทุกคนทำผลงานให้ดีที่สุด เหมือนที่เราเล่นได้ในเกมพบกับคริสตัลพาเลซ เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ลิเวอร์พูลวอนเด็กหงส์ฉลองแชมป์อยู่บ้าน หวั่นแพร่เชื้อโควิด -19 โจแอนเดอร์สัน นายกเทศมนตรีเมืองลิเวอร์พูล ออกโรงวอนแฟนบอลของลิเวอร์พูลให้กลับไปฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่บ้าน หลังรวมตัวกันข้ามวันข้ามคืน ลิเวอร์พูลเพิ่งจะสิ้นสุด 30 ปีแห่งการรอคอยแชมป์ลีก หลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปป์นำทัพหงส์แดงผงาดคว้าแชมป์แบบไม่ต้องออกแรง หลังเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สะดุดพ่ายแพ้ต่อเชลซีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยทันทีที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์มาครอง แฟนบอลหงส์แดงก็ร่วมฉลองกันบริเวณรอบๆสนามแอนฟิลด์อย่างสุดเหวี่ยง นับตั้งแต่คืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ต่อเนื่องถึงช่วงกลางวันของวันศุกร์ที่ทั่วทุกมุมเมืองมีงานฉลองกันหมด โดยโจแฮนเดอร์สันนายกเทศมนตรีของลิเวอร์พูลกล่าวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า ผมกังวลมากๆเกี่ยวกับภาพที่เห็นที่ลิเวอร์พูล ในคืนนี้ผมเข้าใจว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องการฉลองแชมป์แต่ได้โปรดเถอะเพื่อความปลอดภัยของตนเองและคนอื่น จงรีบกลับบ้านและฉลองที่บ้านดีกว่า ไวรัสโควิด -19 นั้นยังเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆ และเมืองของเราก็สูญเสียผู้คนจากอาการป่วยนี้ไปเป็นอย่างมากแล้ว โจแอนเดอร์สัน นายกเทศมนตรีของลิเวอร์พูลกล่าว แฟนลิเวอร์พูลชาวไทยก็อย่าลืมฉลองแชมป์กันที่บ้านนะครับ การออกไปรวมตัวกันฉลองแชมป์นอกบ้าน อาจจะเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ช่องของเราก็ขอให้แฟนลิเวอร์พูลทุกคนดูแลตัวเอง ดูแลทุกคนในครอบครัว และขอให้แฟนลิเวอร์พูลทุกคนปลอดภัยจากการแพร่ระบาดในครั้งนี้ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ